โอ้
ทุกคนเหงาไหมครับ แต่วันนี้เริ่มเหงาแล้วว่าเรามาเจอกันใช่ไหม
แล้วสิ้นปีนี้เนี่ยเดือนธันวาเนี่ยเรายังได้เจออีกเยอะมากเลย
ว้าวพูดไป
นะ
อ่ะ
มีอะไร
พูดถึง สิ้นเรามาอยู่ด้วยกันช่วงบรรยากาศสิ้นปีเนาะ เอางี้ดีกว่าไม่รู้ว่าจะได้บางคนอาจจะแบบมางานเจอเราแค่งานนี้งานเดียวแล้วเดี๋ยวปีนี้ไม่ได้เจอแล้วหรือเปล่าอวยพรกันหน่อยดีไหม น้องเล็กด้วยน้องเล็กแบบอย่างวันนี้ในฐานะที่แบบว่าสิ้นปีแล้วแต่เรายังไม่สิ้นใจอยากจะอวยพรให้อะไรอวยพรอะไรกับทุกคนไหมฮะ
ครับก็จะสิ้นปีแล้วนะครับผมขอให้ ปีนี้ที่เหลือเป็นวันที่ดีครับแล้วก็ปีหน้าขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงรวยๆนะครับทุกคน
รวยๆนี่ดีนะชอบ
ชอบอ่ะอูยังไงฮะ
ก็จะหมดปีแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะไปเที่ยวปีใหม่กันด้วยใช่ไหมก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ แล้วก็เที่ยวให้สนุกครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันเอ๊ะ หมายถึงว่าปีนี้ แต่ว่าปีหน้าเราก็เจอกันมากกว่าเดิม
แล้ว
เราจะมามอบความสนุกให้ทุกคนครับ
ก็ ปีนี้ใครยังเดือนนี้เดือนสุดท้ายของปีเขาไม่รู้จะไปไหนก็มาอยู่กับพวกเรา DVI ใช่ไหมฮะบางคนอาจจะเจอกับพวกเราเป็นครั้งแรกก็ต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว DVI นะครับผมต้อนรับ
โอ้โห
ดัสคนใหม่ทุกๆวันนะครับผมก็ยินดีที่รู้จักทุกคนนะครับ
ครับผม ยินดีรู้จักนะครับ DUSK เย้
ไม่ได้อยากพูดอะไรไหมสำหรับเบรกนี้อุ้ย
เบรกนี้เหรอ
ปกติเราต้องเบรกสุดท้ายเราต้องถ่ายรูปก็จบแล้วเนี่ยแต่เราไม่สุดท้ายไง
ยังไม่จบ
แสดงว่า
เขาอยากให้เราจบหรือเปล่า
เขาไม่อยากให้จบ
จะมาเวแบบจบที่เธอคนนี้อะไรหรือเปล่า
ยังไงนะ
อันนี้เขาบอกให้เราเล่นได้เรื่อยๆเลยฮะจนถึงประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนได้เลย
ทอล์กโชว์วะเนี่ย
เราเน้นพูดไม่เน้นร้อง
คือเรามีเวลา30 นาทีเนี่ยตอนนี้กี่นาทีแล้วมีใคร
นาทีนึง
โอ้นาทีเดียวเองเหนื่อยแทบตาย
งั้นนั่งเลย
กี่นาทีแล้วนะฮะ แต่เรายังเหลืออีก2 เพลงนะฮะ
ว้าว
เอ้า พร้อมจะไปกันต่อหรือยังครับ ดีมาก
เข้าบล็อกก่อนไหม
เขาบอก
เข้าบล็อกก่อน ทำจริงจังหน่อย
จริงจัง เพลงอะไรอ่ะ
เพลงนี้เป็นเพลงที่เป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกของเราดีกว่า
ก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
เราเนี่ยตื่นเต้น
อ่ะพูดตรงๆเลยตื่นเต้นเพลงนี้ตื่นเต้นเหมือนกัน
เพราะว่าต้นฉบับเขาก็เป็นรุ่นพี่ตึกดำของเรา
โอ้ ทำให้ดีที่สุดนะครับผม
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ Let's go โอเค
พร้อมครับ